สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราจะมารวบรวมสรุป2ตัวล่างนะครับสรุป2ตัวล่างให้ดูนะครับ กับสูตรที่ลงไปทั้งหมดนะครับ คลิปนี้จะเป็นรวมสูตรนะครับที่ลงไปทั้งหมดเอามารวบรวมแล้วก็เลือกตัวเด่นเลือกคู่เด่นนะครับที่จะเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับประจำงวดวันที่2 พฤษภาคม 2564 นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องย้ำเตือนกันอยู่เสมอนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติ อนาคตเราไม่ทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไรมันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม ตัวเลขที่ท่านเห็นอยู่นี้ทั้งหมดนะครับเป็นสูตรที่ลงไปนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรหลัก10หลักหน่วยแล้วก็สูตรเลขเด่นนะครับ หลัก10ก็จะมี1 2 3 4 5 สูตรนะครับ หลักหน่วยก็จะมี1 2 3 4 5 6แต่สูตรที่6ไม่ได้ลงให้ดูนะครับสูตรที่6ก็คือสูตรนี้ มีแถมอีก1สูตรนะครับเห็นว่ามันเป็นตัวเลขแค่3ตัวนะครับก็เลยเอามา ฝากกันอีก1สูตรนะครับ สูตรนี้งวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก15คร่าวๆนะครับคร่าวๆ2บวก8เป็น10บวก3เป็น13นะครับได้3 4 5นะครับเพิ่มไปทีละแต้มนะครับ3ตัว หลักหน่วยนะครับคือเลข5งวดต่อมานะครับ9บวก3เป็น12 12บวก5เป็น17นะครับ7 8 9ออก97นะครับหลักหน่วยคือเลข7งวดต่อมาได้8 9 0นะครับออก39หลักหน่วยนะครับคือเลข9งวดต่อมาได้1 2 3นะครับออก7 3หลักหน่วยคือเลข3งวดต่อมานะครับได้901นะครับออก19หลักหน่วยคือเลข9งวดต่อมานะครับ9บวก2เป็น11บวก2อีกเป็น13นะครับ3 4 5ออก05งวดที่ผ่านมานะครับ7บวก2เป็น9 9บวก5เป็น14นะครับ4 5 6ออก56นะครับ หลักหน่วยคือเลข6ของงวดนี้นะครับ8บวก0บวก2นะครับได้10ได้เลข0เริ่ม1นะครับ แล้วก็2วันที่2 พค64นะครับ จะมีมาไหมหลักหน่วยล่างนะครับ ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับหลัก10บนนะครับคือเลข8แล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2นะครับคือเลข0แล้วก็หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2คือเลข2นะครับ ขอแก้ข่าวแก้ไขนิดนึงนะครับกับสูตร คู่คี่หลัก10ล่างนะครับที่ลงไปคลิปที่แล้วนะครับผม ก็คือสูตรนี้นะครับ ที่ลงไปให้ตอนแรกนะครับเขียน ตำแหน่งที่มาบวกนี้ถูกนะครับแต่ว่าที่ผมเขียนให้เนี่ยเป็น ร้อยหน้าครั้งที่1นะครับที่เขียนไว้นะครับอันนี้ที่ถูกต้องคือร้อยหน้าครั้งที่2นะครับแล้วก็10หน้าครั้งที่2นะครับร้อยหน้าครั้งที่2เลขที่ออกก็คือ 0 013นะครับ013หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2คือเลข1นะครับ แล้วก็หลัก10เลขหน้าครั้งที่2อันนี้คือหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2นะครับเลข0บวก10หน้าครั้งที่2ก็คือเลข1นะครับ013นะครับ หลักร้อยหลัก10อันนี้คือหลัก10ของเลขท้ายครั้งที่2นะครับ264นะครับ ขอแก้ไขนะครับผมขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ทักท้วงเข้ามานะครับผมก็รีบๆก็ไม่ได้เช็คเลยนะครับ รีบอัดคลิปเสร็จก็รีบลงไปเลย ก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ทักท้วงเข้ามานะครับเรามาดูสรุปกันเลยนะครับงวดนี้ สูตรนี้นะครับสูตรที่6ของหลักหน่วยนะครับก็คือชุดนี้ ผมจะไปให้เร็วนะครับ ถ้าเอาตามสูตรคู่คี่นะครับสูตรคู่คี่ หลัก10ที่เราดูสูตรไปแล้วนะครับ หลัก10นะครับ ได้เลข7เป็นเลขคี่นะครับ หลักหน่วย ได้เลข3ก็เป็นเลขคี่นะครับ เราจะเอาตามสูตรคู่คี่ไปเลยนะครับวัดดวงนะครับแต่ว่า หลัก10มันก็จะมีเลข4นะครับที่เป็นเลขคู่ ถ้าใน5สูตรนะครับ หลัก ที่เป็นเลขคี่เลขคี่จะมีเลข1อยู่2สูตรนะครับเลข3มีอยู่3สูตร3ใน5นะครับ3ใน5แล้วก็เลข4ที่เป็นเลขคู่นะครับก็มีอยู่3สูตรเหมือนกัน เลข5มีอยู่2สูตรเลข7มีอยู่2สูตร เลข8มีอยู่2สูตรนะครับแต่เป็นเลขคู่เลข9ไม่มีนะครับ ก็จะเลือกมานะครับ เลข3นะครับที่เป็นเลขคี่ แล้วก็เลข4นะครับเป็นเลขคู่เราเผื่อๆไว้นะครับ เพราะว่ามีอยู่3สูตร แล้วก็เลขคี่ก็เป็นเลข7นะครับเลือกเลข7มา หลัก10เอาแค่3ตัวนี้นะครับ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็สูตรคู่คี่ได้เลขคี่เหมือนกันถ้าเรามาดูเลข1ก็จะมีอยู่3สูตร เลข2มี1สูตร เลข3ไม่มีนะครับเลข4 1 2 3นะครับ เป็นเลขคู่นะครับ เลข4มีอยู่4สูตร เลข5มี1 2 3 4 5นะครับเลข5เลข6เป็นเลขคู่มี1สูตรเลข7เป็นเลขคี่1 2 3 3สูตรนะครับ เลข8มี2สูตรเลข9มี1สูตรนะครับเลขคี่ หลักหน่วย ตัวที่จะเลือกมานะครับก็จะเน้นไปที่เลขคี่ แต่ว่ามีเลขคู่คือเลข4นะครับทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับ เผื่อไว้ เดี๋ยวค่อยมาตัด แล้วก็เลข5เลข7เลข7นะครับ หลัก10เอา3ตัวหลักหน่วย เอา4ตัวนะครับเดี๋ยวค่อยมาตัดด้วยแต้มรวมจับคู่ก็จะได้12คู่ชุด ส่วนสูตรเลขเด่นนะครับสูตรเลขเด่น ลงไป4สูตร อันนี้5ตัวเดียว อันนี้3กับ5 3กับ2 6กับ7นะครับ ถ้าดูในนี้ก็เลข3กับเลข5นะครับ ในสูตรเลขเด่น เรามาจับคู่กันนะครับ หลัก10 3 4 7หลักหน่วย1 4 5 7นะครับ1 4 5 7 ทั้งหมด12ชุดนะครับ1 2 3 4 3 4 12ชุด ใครชอบตัวไหนใน12ชุดนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าเราเอาแต้มรวมนะครับแต้มรวมมาดู แต้มรวม2ตัวล่างสูตร อันนี้คือสูตรเดิมสูตรหลักสูตรเก่านะครับสูตรนี้สูตรแรกนะครับ สูตรนี้เข้ามา1 2 3 4 5 5งวด ของงวดนี้นะครับสูตรนี้สูตรเดิมนะครับได้980123เราจะเอาตามสูตรเดิมก่อนนะครับยึดสูตรหลักสูตรเดิมเป็น หลักสูตรที่2ที่เรามาเทียบชนนะครับได้258147สูตรเดิมนะครับแต้ม980123นะครับ อันนี้แต้ม4ไม่มีนะครับอันนี้แต้ม7ไม่มีอันนี้แต้ม8อันนี้แต้ม0นะครับมีนะครับ อันนี้แต้ม5ไม่มีนะครับแต้ม8แต้ม8นะครับ4 4แต้ม9แต้ม1แต้ม8แต้ม1นะครับแต้ม2แล้วก็แต้ม4ไม่มีนะครับแต้ม4ไม่มี ที่ตรงแต้มรวมก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8คู่นะครับ8คู่ที่ตรงแต้มหลักนะครับสูตรแต้มหลัก แต่ถ้าตัวชนนะครับตัวชนก็จะมีแต้ม8แต้ม1แต้ม2ทีนี้เราก็จะ มาเน้นเอาที่ตัวชนแต้มนะครับคู่ที่ชนแต้มแล้วกันนะครับหรือท่านใดถูกใจตรงใจ คู่ที่ไม่ตรงแต้มรวมก็ลองเลือกดูนะครับก็แล้วแต่ ความชอบนะครับเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหน ก็คิดหาวิธีมานะครับ ที่ตรงแต้มรวมก็จะมี2 4 5 6 7 8 8 คู่ ถ้าใน8คู่นะครับถ้าคู่ที่ตรง ทั้ง2สูตร แต้มรวมนะครับ ก็จะมีคู่3 5นะครับ3 5 8 แต้ม แล้วก็7 1 7 5 3คู่นี้ให้เป็นชุดเด่นไปเลยนะครับ คู่เน้นนะครับคู่เด่นไปเลยนะครับ3คู่นี้เพราะว่าตรงแต้มชนนะครับ ตรงแต้มชน มีอยู่3แต้มแต้ม8แต้ม1แต้ม2แต้ม8แต้ม8แต้ม2ส่วนแต้ม1แต้ม1ก็ชนนะครับแต่ว่า มันไม่เข้าสูตรคู่คี่นะครับก็จะเป็นตัวรองนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นคู่รองนะครับคู่รอง อันนี้เป็นคู่เด่นนะครับ คู่รองก็จะมีคู่ พื้นที่อาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับผม คู่รองนะครับคู่รองก็จะประกอบไปด้วย4 7 7 4นะครับ แต้ม1นะครับ คู่รอง4 7 7 4ที่เหลือนะครับที่เหลือก็จะเป็น4 4 4 5อันนี้เป็นคู่เด่นไปแล้ว1 2 3 4 5ที่เหลือ3 7ครับที่เหลือนะครับเป็นชุดกันนะครับ ก็จะมีคู่37นะครับ37ก็แต้ม0นะครับเข้าแต้มตรงทั้งคู่คี่นะครับแต่ว่าไม่ตรงแต้มชน ก็จะมีคู่37แล้วก็45นะครับ แล้วก็อีก1คู่คือ หมดหรือยังครับ44ครับ44จะเบิ้ลหรือเปล่า เอา44นะครับ ก็นี้ก็คือชุดเด่นนะครับ3คู่นะครับให้3คู่ อันนี้ก็เป็นชุดรอง ชุดรองจะมีอยู่2คู่ ตัวเดียวกันนะครับไปกับ แล้วก็ชุดกันนะครับทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8คู่ส่วนที่เหลือนะครับถ้าตรงใจถูกใจก็เลือกไปนะครับเราก็ไม่ทราบนะครับว่ามันจะออกตัวไหน มันจะมาตามสูตรหรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวผมก็ชอบนะครับในชุดเลขเด่นนะครับ35นะครับ35หรือจะ37ครับ แต่ส่วนตัวก็ชอบ35แล้วก็75นะครับ จะมาไหมจะมาตามสูตรของเราที่คิดคำนวณหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ส่วนเลขเด่นนะครับ เลขเด่น ให้เด่นไปที่เลข5นะครับเลข5รองที่เลข3ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือเปล่า เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมก็อย่าไปจริงจังอะไรมากมายนะครับ เอาแค่พอลุ้นก็พอนะครับผม ส่วนตัวผมก็ได้มานะครับตามนี้เลยครับ ก็ไม่เยอะก็เอาแค่นี้นะครับส่วนตัวผมก็จะลุ้นเอาแค่นี้ ที่ซื้อไว้นะครับก็จะมี75แล้วก็35นี่35ก็มีอยู่35มีอยู่6ใบนะครับ6คู่ แล้วก็75นะครับ ส่วน 8998 นี้จะลุ้นรางวัลที่1นะครับ เดี๋ยวดูชุดสรุปบนนะครับต่อไป เลข 9 นี้เด่นที่บนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับชุด2ตัวล่างนะครับเอาแค่พอลุ้นนะครับเอาแค่พอขำๆพออย่าไปจริงจังอะไรมากมายนะครับเพราะว่า มันก็ถูกยากอยู่เหมือนกันนะครับ การที่ จะถูกนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ดวงนะครับอยู่ที่บุญวาสนาของดวงเราด้วยนะครับ ว่าเรามีดวงหรือเปล่านะครับเพราะว่ามัน เป็นโชคนะครับเป็นโชคเป็นลาภเป็นเงินได้เปล่ามาอย่างนี้นะครับถ้าเราถูก มันก็ต้องอาศัย บุญบารมีอาศัยดวงนะครับ ก็เอาแค่พอขำๆพอได้ลุ้นนะครับถ้ามันไม่ถูกเราก็ไม่เจ็บมากนะครับถ้าถูกเราก็ดีใจไม่ถูกก็ไม่เป็นไรเราก็ได้ลุ้นงวดใหม่ไปนะครับได้ลุ้นทุกงวดแต่ถ้าเราไปทุ่ม ทุนสร้างนะครับ ผิดมามันก็จะเก็บหนักนะครับเราก็ ไม่ดีนะครับอย่าเอาให้ตัวเองเดือดร้อนนะครับ เอาแค่พอขำๆหรือตามกำลังสัตว์ ไม่ใช่ <laughs> ตามกำลังของแต่ละท่านนะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในงวดวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับอันนี้เป็นชุด2ตัวล่างนะครับส่วนบนคอยติดตามในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้ อีกคลิปหนึ่งนะครับผม ขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ